สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดียามเช้า มื้อนี้เฮามาบ้านละตุ้ยแต่เช้าพี่น้อง จะไปไหนกันทุกคน บรรยากาศแห้งแล้งแบบนี้เราจะไปไหนกัน อาจจะไปติดจั๊กจั่นนั่น ยังบ่แล้วบ่ตังนั่น มันเป็นแนวใด มันบ่พอ มันบ่พอน้ำยาง เจ้าเอามาหลายอยู่ หาว่า
เขาบอกเก่ามันบ่ได้เอาขี้ยางใส่ เอาน้ำมันพืชใส่
ได้บ่
สวัสดีจ้า เจาะตังมันบ่ติด ไปติดมาแล้วรอบหนึ่งจ้า ได้ฮอด 10 ตัวบ่
เออ ไปมาแล้วรอบหนึ่ง
ถ้าว่าไปมื้อเช้าแล้วมันบ่แห้ มันก็ตายคือเก่าแล้ว มันมุ้ย ยามมื้อเช้ามันก็บ่ได้ปีกมัน เขาก็บ่ได้ลก มันก็มีปีกเนาะ เด้ ใส่ตัวใดก็ไปพึ่งๆ ตัวนี้ก็มายิ้มแห้งแท้
เอายางใหม่เด้อทุกคน
ออกไปแล้ว
เจ้าบ่พันให้มันเฉียงข้างหนึ่งเลยโต้งเอาโลด โอ้ย ตายแล้ว มันก็บ่ได้แล้วนั่นนะ เบิดแหละ นี่ เออ เจ้าพันไว้แล้วเนาะท่านี้
บัดตัวบ่ออกก็บ่ออกเลย พันน่ะ แต่บ่แม่นมันสิออกคู่อันใด
เออ
ตัวบ่ย่อยก็บ่ได้ย่อยใด
เด้ เทิงหัวเจ้านี่พันโปกละโต้งเอาโลดนี่ นี่งาตัวเทิงนี่
ลูกน้ำใสมันก็บ่อยากเอาน้ำใสมันปานใด
อยู่ ก็จักใส่บ่ใส่แล้วเหอะ ยางไม้
เอาน้ำขุ่นๆ มันจังเป็นแต่ว่า
สิเอาในใส่สะยางไม้ เออ สีนั้นลงมาฮอดแต่เฮิงเลย
แล้วข่อยก็ไปปะเลา เออ แล้วข่อยก็มา
เออ เอาเราไปยันกับโก้บ่
ข่อยมาเนี่ย ข่อยไปให้กับโก้ ให้แต่กระป๋องกาบ้างไง
ในนี่ได้ เนี่ยคือบ่ขึ้นจ้ะ
บ่ได้ว่าเด้อ กับโก้ก็เป็นร้อย ในโก้นี่ โอ้ บ้าเด้อ บ่ได้ชีวิตไปเสี่ยงกับโก้เด้อ มันก็กว่าแผ่นดินไหวอยู่กรุงเทพฯ แล้วก็เอาไป
เออ ข้อยน่ะนอนบ่หลับนะตุ้ย จักเป็นหยังคิดผีบ้าผีบอไปเลย คิดเห็นอันภาพติดตาแล้วก็ <sighs> บอกบ่ถูก นอนบ่หลับ แบบนอนบ่แจบ เออ เว้าง่ายๆ หลับๆ ตื่นๆ หลับๆ ตื่นๆ แล้วก็ผีบ้าผีบอฝันนั่นฝันนี่ไปแล้วก็ โอ้ย
ตา ตา ตา
เออ เด็ก เฮ้ย อยู่กกไม้เพ่
จะไปส่งหินบ่
ไปถามโพ
บ่
ได้ 10 โตแล้ว ได้แล้ว 10 โต
แม่ก็เลย แต่ว่ามันตังมีที่มันแห่ละหมา ประกอบการลูกมันเต้นด้วยนะ แต่กับแก่เราญาติ มาแต่เป็นนกหินแหละ จะไปนำคนเด้อ นี่แหละ
เออ
มาแต่เป็นนกหินแหละ มาแต่เป็นนกหินแหละ ไปนำคนเด้อ
ไป ไปเอา
อีกจอกหนึ่งพอ
เอาอีกจอกหนึ่ง
อีกจอกหนึ่ง มันน้องพื้นได้แม่ว่า 200 ชีวิตไปแล้ว
เออ อ่ะ ไปติดนี่แหละ
พ่อมี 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 พ่อมีซ้อนกัน
ไปติดนี่แหละ
เออ
โอ้ยเนาะ นั่นแหละได้บ่
แข่งเขาได้ เขาเก่งเขาได้นะ แต่ละปีเขาได้ เขาได้ขาย
เออ นี่นะ ข้อยว่าตัดตัวเทิงแล้วลองเบิ่งดู มันสิย่อยปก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 ลงมาบ่จัก นี่ตัวเทิงหัวเจ้านี่นะ
เออ มันก็ย่อยอยู่ มันไม้อ่อนเลย ยางมันบ่ ยางมันอ่อน ยางมันใส น้ำมันใส
แม่นบ่
เอาอีกบาทหนึ่งก็พอนะ
ไม่ใส่ออกให้อยู่บ่
มันก็แดง มันนั่นเฒ่าเลยเนาะ มันบ่อยากออก
มันเฒ่ามันก็บ่มียางแหละ
มันออกก็ออกได้เฒ่าก็ได้ นี่แบบนี้มันออก
ปกปกปก
เฮ้ย คนตา นี่หมดบัดนี้ตาค่อย
ยางอัน หยังก็
โคก หมาก ยางไฮ
ไฮ กกไฮพี่น้อง
ไฮใบใหญ่
ไฮกินเลยนี่
ไฮยังสิบ่กิน กินอยู่คูไฮ
เอาอันนั้นไฮ อันจะคือต้นโพ อันนี้มันไฮน้อยบ่แม่นบ่ เอ้ย ไฮอันนั้นบ่แม่นบ่ ไฮเฮือด เออ
หมากไฮกินใบกับข้าวปุ้น เมี่ยงข้าวปุ้นอิหยังนั่น
เออ อันนี้หมากไฮเฮือด
เจ้ามันเฮือนไฮเฮือด
เอาก็หมากไฮเฮือดเฮ้ยนี่เนี่ย เขาเจ้าเอาไปกินกับจำปงจำปา ย่อยบ่
สีได้เอามันก็บ่เข้าบ่ได้เนาะ
เออ โอ้ย ยังบ่ได้พอจองอยู่
โอ้ย จองก็ที่เป็นหยัง เอาเราก็ซีมาโตงมาได้เนาะ
เบิ่ง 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 ข้อยสิพันเบิ่ง
ฝนจะตกมันสิฮ้อนบ่ สองมื้อนี่ฝนสิตก น้ำจะมาเว้าเด้อ
ตุ้ยนี่โต่งอยู่เทิงนี่ เบิ่ง ข้อยสิพันลองเบิ่ง
ย่อยสิคมเด้อ
ก็นั่นแล้ว
มันโต่งบ่ได้ดอก มันเต็มหูมันแล้วเอื้อ
อันไหนเต็ม
ให้ละพอ
นี่บ่
ไป ไป พอ มันสิบ่ทันกิน เพราะว่ามื้อเช้ามันยังบ่บินตายคือเก่าแล้ว มื้อเช้าก็ไผสิไปปิดปีกมันไว้
ไผไปซะเมื่อคืนเจ้าไปบ่
ข้อยไปกับเด็กน้อย
ได้บ่
ได้มาขัวกินเลยครับ
นี่ละตุ้ย
มันเฮ็ดเค้ก
ย่อยแล้วละตุ้ย ละตุ้ยย่อยแล้วนี่
ห้องมันกิน โอ้โห
อยากไหม
ไปเฮ็ดหยัง
จัก
ไปกับไผ
ว่าสิไปกับเลขา พาเลขาเมือสวรรค์บ่ ไปเฮ็ดหยังบุ
ติดแล้วล่ะ
พันนะเลยล่ะตุ้ยมันยังออก
ฮะ เบอร์โทรอีแค่นะ เออ เดี๋ยวอีเสียเหอะ โทรศัพท์อยู่พู้
ละตุ้ยมันสิย่อยละ ละตุ้ย ละตุ้ยมันสิย่อยแล้ว
โอ้ย จะเป็นคุยบ่ได้ หาตบมือ
ย่อยแล้ว ละตุ้ยย่อยแล้ว
เจาะแล้วซ้ำนั่นแล้วไปขวัดใส่พวกมัน
อันนี้
ก็ไปเจาะใหม่ปุ๊บเอาจกๆ นะ
แจ๊ก แต่ว่าตักไว้เด้อ ส่วนมากมันอันสับ
จะ
ไปบ่ดอกน้ำไป เมื่อ
นี่
จะไปเอาเขาก่อน
มามูยากิวเซอร์
เดี๋ยวเบอร์โทรเขาก่อน
โอ้ย
แน่ เห็นไหมมัน
ลงเลิกโพด
แก้ละลายนี่แต่ย่างละลายเลย
แก้ว
กับแก้
เออ ลง
โก้นั่น
ลงมาหาเพิ่นดีกว่า ก็สิจับมาไหลเจ้าอยู่ดอก
พอดีแล้วก็แจกตำรวจมาจับ เขาว่านี่ พอดีแล้วไปตั้งลูกน้องเขามาเก็บ
ว่าคอยเอาไว้อันนี้พันอยู่เทิงในโต๊ะกะโลด
พอแล้วไป กินหมดแล้ว กินหมดอันนี้เขาย่านมีพอกินหมด อยากอันนี้บ่ นี่ยางเอามาแล้ว ยังน้อยไปเอาเฮ้ยอยู่ไหนแล้วไป
ได้ 10 โตก็พอแล้วไป
อุ้ย เช้านี้ได้ 10 โตแล้ว พาเพิ่นพอเข้าพอเข้า อย่ามาว่ามันเด้อ พี่ชายจะตายกันไป นี่ก็ประสาทหึ่นกะหมาแหละ มันแห่นี่ไป
เอา เอา บัดนี้ เอา เอา
โอ้ย เห็นน้องมาเลย
ไป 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 ไป
ไป ไป สีแดงนี่ก็ขี้ข้านไปได้ ไป โอ้ย มันเป็นขี้มูล มันบ่ตองเอาเนี่ย พอแล้ว ไป ไป เอาเขาไอ้ซี่กันได้
นี่บอมอยู่ในนี่บอมกระโปรงนะ
ก็สิหากระโปรงหรือขี้เกียจมันดึกใส่เจ้าแล้วเจ้ามีไปจักเธออยู่นี่น่ะ <laughs> ฮ้องมาแต่ฟ้าโหโลดบ่
ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะ 8 โมงแล้วมั้ง
โอ้ 9 โมงแล้ว
หมดแล้ว
เรากินแล้ว แล้วเจ้ามันจะลีลาอยู่นี่แล้ว
ยังไม่ทราบบอกกันได้
ไปสีเราแหงมาแต่แต่ดึก
ไปนับเอาผู้ละ 20 โตเลยมา
เนาะ
ได้แล้ว
เจ้าได้ตังค์มาจากไหน
ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
หรอ บั้งเท่าไหร่นี่นะ
25,000
นี่แหละ 25,000 ประจำ
อู้ คักเด้อ
คักเด้อ โอ้ย ซื้อให้น้องแหน่
แล้วมันจะติดไหม
ซื้อให้น้องแหน่เด้อ
แถวบ้านกะ โอ้ย เขาสั่งยายตูน
นี่ข้าวเช้า กินเลย
อาหารเช้าฉันก็กินขนม แล้วก็ฉันตุ้ยๆ ไปติดมาละมื้อเช้าเดี๋ยวฉันกิน 10 กว่าโต จักจั่น
แน่ว่าอย่ามาบ่โทรเลย ลืมแล้วไหมกระตัง ถ้าว่าเราให้ตัวชอบขับนะ โอ้ย แม่ก็ว่าจะตัวคันเก่าก็ยังใกล้กูจังสิได้ยังได้กูก็บ่ได้ยัง
มันสิได้จับกล้อง
จับมาตอน
อันว่าเรามีอะไรค่ะ
นี่นะ ไปหานี่ตีไข่ไก่ ตัวในหอจะปูนี่
หอจะปูนี่
เออ เป็นไก่
แปะๆ เนาะ
ตังนะ บ่ ว่าอยู่ใกล้ๆ
เขาหนาวอย่างเนี้ย
มักตังเม ซื้อมาหยำเลย
จะไม่ติด ติดอยู่แล้ว
ยางใหม่พี่น้อง เอาไปติดจักจั่น
บ่เบื่อบ่ไอ้ติดสิบ่า
เอ้า เฮาก็เบิ่งให้เนาะ ยางใหม่หยัง
แล้วก็เอายางไม้ที่มันติดแล้วมันไม่เบี้ย
ติดมันโลด
คุณจะมาติดฉันนะ
เพิ่นฟ้าวๆ เออ ชิมื้อเช้าลุกมาแล้ว เฮาพัดตื่นสวยมื้อเช้านี่ เฮานอนเฉยอยู่ ก็ถึกข่าวเพิ่นน่ะ
ชอบไปชอบพ่อน้องเขาเพราะว่าเจ็บแขนขาเนี่ยมันไข้
สิบ่ได้พ้อนเสียงลำอีกแล้วบ่
เปิดตีเสียงพิณ
บ่
บ้าบ่ซ้อมเสียงพิณ เพิ่นสิไปฮ้องเสียงเพลง
โยเฮ้ย กะพ้อนไปนำพ่อใหญ่บ้านอีกแล้วเฮ้ย หาใหญ่บ้าน คันอันพ่อใหญ่บ้านมาร้องเพลงแล้วอารมณ์เสียแล้วเฮานะ เฮาบ่อยากไปแห่นำ
เขาแล้วจังฮ้อง เขาอยากฮ้องก็ฮ้อง
เออ
ปากไปหาแจ้ง จันมาหาแต่ไม้ยาวดอก มันบ่อยู่สูง มันอยู่สูงบ่อยู่
ให้ใส่ไม้เฮาได้ซะ โอ้ย ยังเป็นๆ อยู่นะ เออ ยังบ่ได้เฮ็ดอะไรอยู่เลย
จับละ
ไปแม่ไปเล่านะ
รถเฮาก็นี่เนาะ
วันนี้ซอกเหล็กนะ
มันบังทุกคนได้ มันบังทุกคนได้เลย ถ้าไฟโป่งก็แล้วมันเนี่ย
หาบ่อนรถมันไว้รถยากอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คันเฮือนข่อยแล้วก็สิประมาณนี้แหละ หาบ่อนยากอีกแล้ว โก่งใส่เอ้ยสิ เข้าโก่งนี่ โอ้
มันน้องคุยยังเป็นร้อยชีวิตแล้วไปนะ
โอ้ย จูงรถบ่ปลดเกียร์
หลายเลยน้องคือนะ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิเข้าป่าซะก่อน หากินข้าวกินน้ำ จังสิเข้าไปติดจักจั่นเนาะพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อ
เออ